รายใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องของวงการสื่อสาร ในขณะเดียวกันเขาก็มีทีมขายถูกไหมฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าด้วยเครือข่ายของเขาเองด้วยทีมงานเองเนี่ยก็จะทำให้เราเองสามารถ มีจุดรับชำระ ในเรื่องของบริการชำระบิลต่างๆเนี่ยได้รวดเร็วมากขึ้น แล้วก็ตามแผนที่วางไว้เนี่ยเขาเองคงจะสามารถขายแฟรนไชส์หรือสามารถตั้งจุดรับชำระของเราได้มากกว่าพันจุด ถ้าพันจุดเมื่อเทียบกับเป้าหมายเราปีหน้าที่ตั้งเอาไว้ประมาณ หกพัน จุดเนี่ย มันก็ถือว่าเราๆเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ปัจจุบันเนี่ยคนเราเนี่ยมีมีเรื่องต้องชำระบิลเนี่ยอยู่ ผมว่าถ้าคนเมืองก็ไม่ต่ำกว่า สองสาม บิลนะครับนอกเมืองก็ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะดอคนมา มันก็เสริมกันนะครับ อ่าคือคือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรามองเรามองเป็นเป็น strategic นะครับ เรามองเป็นรายได้อาจจะไม่ถึงกับกับเยอะมากนะครับ แต่เพียงแต่ในแง่ของ strategic กับในแง่ของการที่เสริมให้ร้านค้าในกลุ่มเราเนี่ยแข็งแรงเนี่ยอันนี้มีสูงนะครับ ก็สามารถที่จะทำให้โตไปด้วยกัน